ขอบคุณใบน็อกและน้ำยาบ้วนปากของ TPI นะครับสำหรับในช่วงของ Sport Tonight วันนี้ครับเดี๋ยวเราติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของ การประกาศ ตัวคณะกรรมการนะครับของสมาคมกีฬาเซปักตะกร้อนะครับแห่งประเทศไทยครับหลังจากที่สิ้นพลตรีจารึกอารีราชกรันแล้วก็ได้ทางคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับเป็นนายกสมาคมกีฬาเซปักตะกร้อคนใหม่นะครับวันนี้ก็มีการเปิดตัวกันนะครับที่ ห้องประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งทางท่านชนาชัยประสิทธิ์นะครับก็ได้มีการนะครับประกาศถึงตำแหน่งต่างๆนะครับคณะกรรมการบริหารทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะ อุปนายกสมาคมเนี่ยนะครับ6คนครับก็มีทางคุณสมพงษ์ชาตวิถีนายธวัฒน์กุมุตพงษ์พานิชครับแต่อย่างไรตามเดี๋ยวเราไปดูหนึ่งในคณะกรรมการนั้นครับซึ่งเป็น อดีตนะครับ นักเตะตะกร้อทีมชาติไทยที่ต้องบอกว่าหลายคนรู้จักในนามของโจ้หลังเท้านะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางท่านพลตำรวจโทสืบศักดิ์ผันสืบครับท่านรองผู้กำกับนะครับสถานีตำรวจวังทองหลางครับก็ปัจจุบันก็ทำหน้าที่อยู่ฝ่ายจราจรนะครับ
ใช่ครับ
ก็ เป็นหนึ่งในกรรมการก็อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่ช่วยพี่ดำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโจ้ครับ
สวัสดีครับท่านรองครับ
นะท่านรองโจ้ครับ
ครับผม
ก็
ครับ
วันนี้เป็นไงครับบรรยากาศใน การประชุมครั้งแรกของการเปิดตัวคณะกรรมการบริหารครับ
ครับก็เป็นการประชุมครั้งแรกของคณะกรรมการชุดใหม่นะครับก็ตั้งแต่ประมาณช่วง 13 นาฬิกาจนถึงประมาณ 18 นาฬิกาครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะ มีวาระที่ประชุมเยอะหน่อยครับเพราะว่า ก็มาทำความเข้าใจกันครับเรื่องของชุดใหม่แล้วก็ ระบบระเบียบใหม่ๆที่จะเริ่มปฏิบัติกันครับ
ครับ ในส่วนของคณะกรรมการที่ทางรองโจ้เห็นเนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านอุปนายก6คนเนี่ยครับในสายตาของทางท่านรองครับ
ครับก็ มีผู้ใหญ่ที่อยู่ในองค์การ กีฬาก็หลายท่านนะครับแล้วก็ในสมาคมตะกร้อเก่า ก็มีหลายท่านที่มีประสบการณ์แล้วก็ มี ตำแหน่งเดิมอยู่ในครั้งก่อนนะครับก็ถือว่าผมคิดว่าในคณะกรรมการชุดนี้ก็น่า จะขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีครับ
ก็เดี๋ยวผมไล่เรียงก่อนนะ6คนมีใครบ้างนะท่านอุปนายกนี่ก็มีทางท่านสมพงษ์ชาตวิถี คุณธวัฒน์
ครับ
กุมุตพงษ์พาณิชย์อันนี้ก็เป็นผู้จัดการทีมมาตลอดนะ
ครับ
คุณบุญชัยหล่อพิพัฒน์ก็ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งรักษาการประธานตะกร้อนานาชาติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมชัยวัชราภรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิรศักดิ์วิสาลาภรณ์นายวิรเดชสมปิตะนะครับแล้วก็เป็นกรรมการและเลขาธิการนะครับก็ทางท่านพลเรือโทบุญชิตภูมิพิทักษ์
ครับ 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 ครับ
ทั้ง6คนนี้ดูแล้วก็สมเหตุสมผลดีใช่ไหมครับท่านรอง
ผมเชื่อว่าก็คณะกรรมการทุกท่านก็มีประสบการณ์นะครับเรื่องของการบริหารงานในหน่วยงานของท่านเองแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ที่อยู่ ในสมาคมตะกร้อครับ ก็บางท่านก็รู้จักเป็นงานส่วนตัวครับบางท่านก็เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกครับก็ คิดว่าวันนี้เปิด การประชุมครั้งแรกก็ คิดว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆให้กับวงการตะกร้อครับอย่างน้อยก็ที่ถกกันนานหน่อยก็เรื่องของการ ระบบของการ ทำงานที่มันน่าจะเป็นระบบมากขึ้นครับแล้วก็เรื่องของการทำทีมของทีมชาติด้วยครับ
ครับ ที่บอกว่ามีการถกกันมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการทำทีมชาตินั้น เล่าให้ฟังหน่อยครับมันเป็นอย่างไรครับว่าจะมีการเปลี่ยนกติกาในการคัดเลือกตัวหรือว่าจะมีระเบียบในการเก็บตัวกันใหม่
ครับก็จริงๆก็ เป็นเรื่องของ ระบบการทำงานครับระบบระเบียบซึ่งผมจริงๆว่ามันก็น่าจะมีเป็นมานานแล้วครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้หยิบมาใช้ในรูปแบบของคณะกรรมการซึ่งในครั้งนี้ก็มีการ ถกกันในที่ประชุมครับแล้วก็ยกมือเห็นชอบเนี่ยต่อไปก็คงต้องมีการผ่านบอร์ดบริหารคณะกรรมการทุกๆคนครับในการยกมือแล้วก็รับทราบถึงสถานการณ์ต่างๆในการตัดสินใจต่างๆรวมถึงการพิจารณาผู้จัดการทีม พิจารณาผู้ฝึกสอนครับว่าใครเหมาะสมยังไงหรือว่ามีคนใหม่หรือว่ามีใครที่จะสามารถพัฒนาแล้วเข้ามาเป็นสตาฟมาเป็นทีมงานครับก็ผมเอง ในมุมนักกีฬาก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะทุกอย่างมันก็จะได้ มีคำตอบให้สังคมครับ
ท่านรองครับเอาอย่างนี้ถ้าตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ที่คุณธนาบอกว่าเข้ามาสะสาง ผู้บริหารชุดเก่ากับชุดใหม่ที่มีปัญหากันจริงๆแล้วในสมาคมมีปัญหาแรงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
จริงๆผมว่าก็ ที่คุยกันวันนี้ก็ไม่ได้คุยประเด็นหนักๆนะครับก็จะคุยกันเรื่องของระบบระเบียบวิธีการการบริหารสมาคมการดำเนินการงานของต่างๆของสมาคมแบ่งหน้าที่ชัดเจนอะไรประมาณนี้ครับแต่เรื่องความขัดแย้งเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของ
สมาคมนะ
กลุ่มคนประมาณนี้ครับ
อืม
ก็คิดว่าตรงนั้นก็คงพูดอะไรชัดไม่ได้เพราะผมก็เพิ่งเข้ามาครับ
ครับ
อืมอืม
แต่ก็เชื่อว่าถ้าเราเอาระบบเอาระเบียบมาจับทุกอย่างก็น่าจะราบรื่นแล้วก็ มีการถกการเถียงกันน้อยลงเพราะว่า ตอนที่คุยวันนี้ก็น่าจะคุยถึงหลัก หลักการและเหตุผลในการจะทำอะไรแต่ละอย่างครับก็ถือว่าที่ประชุมก็พอใจ นะครับแล้วก็ มันน่า จะมีอะไรที่ดีขึ้นแล้วก็ มีคำตอบให้หลายๆคนที่สงสัยมากขึ้นครับ
อืม
ครับในส่วนของวันนี้เนี่ย <laughs> ที่มีคณะกรรมการทั้งหมดแล้วก็มีทางท่าน รองโจ้เนี่ยอยู่ด้วยในฐานะโจ้หลังเท้าเนี่ย คือ ทางท่านนายกสมาคมเนี่ย ได้มีมอบหมายหน้าที่อะไรเป็นพิเศษไหม
อืม
สำหรับทางโจ้ครับ
วันนี้ยังไม่มีครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เจอกันก็จะมีเรื่องของการ ประชุมในครั้งก่อนครับในการชุดเก่าครับแล้วก็ ที่มอบที่วันนี้ชัดเจนก็จะเป็นเรื่องของเจ็ดท่านคณะกรรมการที่เป็นคนพิจารณาคัดเลือก
อืม
ผู้จัดการทีม
ครับ
แล้วก็ผู้ฝึกสอนทั้ง7ท่านนะครับก็จะ คงจะคุยกันในวันสองวันนี้เพราะว่าจะมีการแข่งขันเอเชียนอินดอร์เกมในเดือนมีนาคมในปีหน้านะครับ
ในเดือนใช่กุมภาพันธ์วันที่23ถึงวันที่6มีนานะครับ
ก็ ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็คงต้องรีบเร่งดำเนินการพิจารณาตรงนี้เพื่อจะให้นักกีฬาได้เก็บตัวฝึกซ้อมเร็วที่สุดครับจะได้มีเตรียมความพร้อมสำหรับ ในการฝึกซ้อมครับ
ครับในส่วนของนักกีฬา
ก็เจ็ดท่านครับ
ท่านรองครับในส่วนของนักกีฬาเอเชียนอินดอร์มาร์เชียลอาร์ตเกมกับชุดของเอเชียนเกมเนี่ย มันคนละชุดหรือว่าจะต้องมีการคัดสรรใหม่ไหม
จริงๆในที่ประชุมก็ถกเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ชนิดลักษณะกีฬา ในที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงกับทางเอเชียนเกมทีเดียวนะครับจะมีประเภทคู่อะไรด้วยนี่ครับ
ครับ
ก็ต้องให้ทาง ทีมงานเดิมไปศึกษาครับแล้วก็ทางฝ่ายบริหารเนี่ยก็ต้องไปหาข้อมูลว่าในการส่ง การเข้าการแข่งขันเนี่ยจะมีอีเวนต์ไหนที่เราส่งได้หรือว่าส่งไม่ได้หรือว่าจำกัดแค่ไหนครับรวมถึงประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับมันต้อง
อืม
ไม่ต่ำกว่า4ประเทศนะครับถึงจะ
โอเค
รับเหรียญทองเพราะนั้นก็เป็นการบ้านที่ฝ่ายบริหารทางฝ่ายทีมงานนะครับคงต้องไปทำการบ้านมาว่า สามารถส่งหรือว่าจะส่งอะไรไปบ้างเพราะมันจะมีผลกับตัวนักกีฬา ของเอเชียนเกมที่ก่อนที่ ได้เรียกตัวมาเก็บตัวแล้วนะครับครับก็เลยต้องทำอะไรเร่งรัดหน่อยเพราะว่าในเรื่องของการพิจารณาตัวใหม่เนี่ย
ครับ
ทางคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยก็มีความเห็นว่าควรจะต้องพิจารณา ทั้งเปิดคัดตัวนักกีฬาใหม่ๆเลยนะครับที่ถนัดจริงๆในเรื่องของ double อะไรเงี้ยนะครับ
อืมครับ
หรือว่าเรื่องของการ บริหารจัดการทีม อย่างเช่นตัวผู้จัดการทีมตัวผู้ฝึกสอนอะไรเงี้ยครับก็คงต้องมีคณะกรรมการ7ท่านเนี่ยเป็นคนคัดเลือกครับก็มีโดยมีคุณ
ครับ ก็
บุญชัยเหล่าพิพัฒน์ครับเป็นประธานแล้วก็มี
อ๋อ
อืม
ของพี่วีระเดชนะครับเป็น เลขาครับ
ครับ
ทั้งหมดคณะนี้ประมาณ7คนที่ต้องคัดเลือกครับก็ซึ่งคงต้องให้จบภายในเร็ววันครับเพราะว่า
ครับ
มันจะเกี่ยวเนื่องกับหลายๆอย่างครับ
ครับโอเคคือปกติเนี่ยนะครับ เจ้าภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมเนี่ยคือเจ้าภาพจัดเนี่ยเจ้าภาพเขาจะ
ครับ
สามารถลงแข่งขันได้แบบ full ไงสมมติว่า7เหรียญทองเนี่ย ก็เจ้าภาพส่งได้ 7ชาติอื่นส่งได้4หรืออะไรเงี้ยแล้วแต่กำหนดอย่างบ้านเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยอย่างถ้ามีการชิงชัย7เหรียญเนี่ยเราจะส่งหมดเลยไหม
ครับ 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 ตรงนี้ผมไม่ทราบหลักเกณฑ์นะครับยังไม่ทราบหลักเกณฑ์แต่ว่าที่ประชุมเนี่ยก็ได้คุยกันว่า
อืม
อาจจะมีบางอีเวนท์ที่เราไม่ได้ส่งนะครับก็คงน่าจะส่งไม่ครบนะครับอาจจะต้องไปดูก่อนว่าอีเวนต์ไหนที่เราส่งแล้วได้เปรียบนะครับอย่างเช่น
อืม ครับ
double ที่เรา มีความหวังอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับคงต้องเป็นทั้ง7ท่านที่รวบรวมข้อมูลแล้วก็ประชุมเร่งรัดแต่งตั้งทีมงาน
ครับ
ต่อไปครับ
เรื่องหนึ่งเรื่องที่ เอเชียนเกมซีเกมนั้นนะผมว่ามองข้ามไปแล้วแต่ว่าโอลิมปิกเกมที่ทางท่านนายกสมาคมพูดบอกว่า ที่ฝรั่งเศสเราไม่ทันแน่แต่ที่อเมริกา
ครับ
คิดว่าทันไหมในส่วนตัวของท่านรอง
พักเป็นสาธิตนะฮะ
จริงๆถ้าเรายัง เอาเป็นในนามความคิดเห็นส่วนตัวที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ว่าในการเป็นคณะกรรมการผมเพิ่งเข้ามาวันแรกเนี่ยผมก็ยังไม่ได้รับหน้าที่แล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้กันในที่ประชุมนะครับแต่ผมมองส่วนตัวเนี่ยว่าถ้าเราจะต้องไปโอลิมปิกเราต้องทำการบ้านมากกว่านี้เยอะเยอะกว่านี้มากครับ
อืม
เรื่องของการส่งนักกีฬาผู้ฝึกสอนไปยังประเทศต่างๆที่ยังไม่รู้จักตะกร้อเลยนะครับ
อืม
ผมว่าต้องทำให้เขาเล่นให้เขาไปเล่นได้ก่อนนะครับแล้วก็
อืม
ไอ้ตรงที่ตำแหน่งของจะแชมป์ไม่แชมป์ ได้เหรียญทองไม่ได้เหรียญเนี่ยผมว่าอย่าเพิ่งไปคิดเราคิดถึงการเผยแพร่กีฬาตะกร้อก่อนครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ จริงๆตะกร้อมันก็เป็นกีฬาคล้ายๆประจำชาติเรานะครับ
ครับ
ถ้าวันหนึ่งตะกร้อมันไปสู่สากลมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็เป็นความภูมิใจของคนไทย ซึ่งตอนนี้ความภูมิใจมันก็อยู่ที่เหรียญทองทุกๆรายการของคนไทยไปแล้วนะครับผมเชื่อว่ายังไงก็นักกีฬา ตะกร้อก็เป็นหนึ่งในใจของคนไทยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะให้ดีกว่านั้นผมว่าตะกร้อมันคงจะต้องไปพัฒนาไปสู่สากลมากกว่านี้ซึ่งอย่างที่บอกครับต้องทำการบ้านมากกว่านี้มากๆเลยนะครับแล้วก็เชิงรุกมากๆคืออย่ามา
ครับ อืม
ขัดกันเองนะครับ
ครับ
ในการพัฒนามันคงต้องร่วมกันแล้วก็อย่ามองที่ผลประโยชน์เป็นหลักผมคงต้องมองถึงประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็ วิถีทางครับเป็นสำคัญไม่งั้นมันก็ไปลำบากครับ
ครับ ก็ ครับอย่างไรก็เดี๋ยว ทางผมก็แชร์กับทางท่านรองโจ้นิดหนึ่งนะในเรื่องของโอลิมปิกเกมเนี่ยจริงๆเนี่ย
ครับ
คือการจะผลักดันให้เข้าสู่โอลิมปิกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย IOC หรือคณะกรรมการปรึกษาคนเนี่ยกีฬาหนึ่งชนิดกีฬาเนี่ยมันต้องมีแข่งขัน5ทวีปอย่างที่รองโจ้
อืม
ครับ
บอกนะครับคือถ้าไม่กระจายไปทุก5ทวีปเนี่ย
ครับครับ
โอกาสที่จะให้
ยาก
ทำการแข่งขันเนี่ยยากและประเด็นที่สองคือต้องมีการประชุมสมัชชาแล้วก็เอากีฬาตะกร้อเนี่ยเข้าสู่
ครับครับ
กีฬาสาธิต
ระบบ ให้เรียบร้อยคือสาธิตเขาสาธิตในเวิลด์เกมแล้วล่ะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าต้องรับรองไงตอนนี้กีฬาตะกร้อยังไม่รับรองอย่างเนี้ยอย่างที่ท่านรอง
อ่า
ครับครับ
บอกคือ ต้องช่วยกันแล้วก็เผยแพร่โดยแอฟริกาใต้เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีเนี่ยต้องไปเผยแพร่ให้เขาเพราะมันเป็นหนึ่งทวีป
ครับ
ครับ
นะครับที่ต้องทำให้ได้อะ
ครับ
ในมุมมองของทางท่านรองโจ้นะครับอันนี้น่าจะเป็นคำถามท้ายในช่วงนี้เลยนะครับถามว่าในโอกาสของ
ใช่ครับ
ตะกร้อไทยเราเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยมองแผนไว้จริงๆเนี่ยถ้าในโปรเจกต์ในความคิดของตัวเองเนี่ยอยากจะทำอะไรให้ตะกร้อมันเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ผมว่าอย่างแรกที่ผมมองผมเป็นนักกีฬานะครับผมมองว่ามันต้องเริ่มจากตัวนักกีฬาก่อนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยตัวนักกีฬาเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการแข่งขันนะครับได้
ครับ
เหรียญทองได้ เงินอัดฉีดได้งบประมาณต่างๆที่ได้เข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่งก็ถือว่าผมว่าก็เป็นขวัญกำลังใจให้นักกีฬานะครับ แต่ว่าส่วนสำคัญเนี่ยผมมองถึงคุณภาพชีวิตของนักกีฬานะครับ
อืม
ตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่ก่อนเป็นทีมชาติ ระหว่างเป็นทีมชาติแล้วก็หลังทีมชาติก่อนทีมชาติก็คือ อย่างเช่นนักกีฬาใหม่ๆหน้าใหม่ๆควรจะเปิดโอเพ่นให้เขามาคัดตัว นะครับเปิดสนามให้คัดตัวแหละทีมชาติคัดตัวได้ดูตัวใหม่ นั่นคือก่อนเข้ามานะครับระหว่างเนี่ยผมเชื่อว่าระหว่างเนี่ย มันสำคัญตรงที่ผมมองคือเรื่องของการศึกษา เรามีหลายมหาวิทยาลัยนะครับที่มีสนามกีฬาพร้อมในการจัดฝึกซ้อมอาคารทุกอย่าง
ครับ
weight training ทุกอย่างมีอยู่ในมหาลัยหนึ่งก็หนึ่งอย่างนึงเนี่ยผมมองว่าสมาคมก็ควรจะต้องไป ร่วมมือจับมือกับมหาลัยนั้นนะให้นักกีฬาได้ซ้อมด้วยแล้วก็ได้เรียนหนังสือไปด้วยนะครับคือเราไม่ได้มองว่าวิชาความรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวนะครับผมก็มองเรื่องของ
อืม ครับ
connection เรื่องของ mindset ทัศนคติต่างๆเนี่ยคืออย่างน้อยให้เขาเลิกเล่นทีมชาติเขายังไปต่อได้นะครับ
อืมอืม
อันนี้คือระหว่างเล่นแต่หลังเล่นเนี่ย คุณทำไงให้เขามีอาชีพติดตัวไปหรือว่ามีได้ดูแลเรื่องของ หน้าที่การงานสวัสดิการอะไรแล้วแต่ที่เขาหลังจากเลิกเล่นไปแล้วนะหลังจากที่เขาทำประโยชน์ประเทศชาติแล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่าตรงนี้ก็สำคัญครับส่วนมากจะลืมเรื่องกันไปเลิกเล่นก็จบกันไปอะไรเงี้ย นะครับหรือว่ามันมีประเด็นกับสมาคมอีกก็ยิ่งแย่ไปใหญ่อะไรเงี้ยผมมองว่ามันก็ทำให้คุณภาพชีวิตนักกีฬามันดู ไม่ดีเท่าที่ควรอันนี้คือผมมองในมุมมองนักกีฬานะครับน่าจะดูแลเริ่มจากนักกีฬาก่อนถ้านักกีฬาอยู่ดีมีสุข
ครับผม
ทุกอย่างไม่โดนเอาเปรียบนะครับทุกอย่างผมว่ามันก็จะดีทุกคนก็อยากเล่นกีฬาโดยไม่มีปัญหากันนะครับเพราะทุกอย่างมันก็เป็นระบบอยู่แล้วการจ่ายเงินของการกีฬาประเทศไทยก็จ่ายนักกีฬาอยู่แล้วนะครับมีให้สมาคมอยู่แล้วมีให้ผู้ฝึกสอนอยู่แล้วนะครับผมว่ามันก็เป็นระบบอยู่แล้วครับอันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นห่วงเรื่องของการศึกษากับเรื่องของอาชีพการงานครับ
นะครับก็ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณครับทางท่านพันตำรวจโทครับสืบศักดิ์ผันสืบครับท่านรองผู้กำกับนะครับตำรวจนครบาลวังทองหลางนะครับก็
ครับ ครับครับ
ในฐานะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาตะกร้อครับยังไงก็คราวหน้าอาจจะรบกวนท่านอีกครั้งนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ตามขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นะครับนี่ก็คือหนึ่งในคณะกรรมการครับบริหารชุดใหม่ครับของ ภายใต้การคุมหัวเรืออย่างคุณธนาชัยประสิทธิ์นั่นเองครับสำหรับในช่วงนี้ครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2ครับ